สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นทุเรียนค่ะ เป็นต้นทุเรียนที่แม่อิ๋วปลูกหลายต้นมาก แต่มีต้นนี้แหละค่ะ เขาสวยที่สุดแล้วก็กำลังแตกยอด วันนี้แม่อิ๋วให้มาดูต้นทุเรียน พร้อมกับประสบการณ์ในการทำ YouTube ให้ฟังนะคะ แม่อิ๋วนี่เริ่มทำYouTube ตั้งแต่ปลายปี 2018 นะจ๊ะ แล้วก็ ทำจริงจังเลยก็ปี 2019 แม่อิ๋วใช้เวลาในการ ทำช่องของเราให้มันผ่านเกณฑ์ของ YouTube นั่นคือ 1,000 คนติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมง ในเวลา 4 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ ทำงานหนักมาก นั่นคือตั้งใจจริงๆ ทำคลิปทุกวัน ลงคลิปทุกวัน แล้วก็ต้องหา รายละเอียดที่ คนดูชอบดูนะคะ ก็ทำคละเคล้ากันไป ไอ้นั้นบ้างนี้บ้าง 4 เดือนก็ผ่านเกณฑ์ แต่เหนื่อยนะคะ ก็ยอมรับว่าเหนื่อย แต่ก็ คุ้มค่าที่เราได้ทำไป ไม่ว่าจะงานอะไรกว่าจะทำสำเร็จก็ต้องใช้เวลาค่ะ บางคนก็ใช้เวลามากกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้ ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ มาเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำช่อง YouTube ใหม่ด้วยกันค่ะ แล้วทีนี้แม่อิ๋วก็ ทำ ผ่านเกณฑ์แล้วก็ทำเริ่มสร้างรายได้จาก YouTube แล้วมี 2022 นี่แหละค่ะ ที่แม่อิ๋วแทบไม่ได้ทำงานเลย เพราะว่า ช่อง YouTube ระบุว่าแม่อิ๋วเป็น คนอเมริกาค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ คลิปลงนะคะพ.ศ. 2022 เนี่ยแม่อิ๋วทำทั้งหมดแค่ประมาณ 3 คลิป ถ้าไม่ได้ทำเลยนี้คงจะถูกตัดช่องไปแล้วเสียดายมากค่ะ ตอนนี้ลูกชายได้มาเปลี่ยนแปลง แล้วก็ ส่งข้อมูล ให้กับ YouTube ใหม่ว่าเป็นคนไทย แม่อิ๋วจะได้ไม่ต้องเสียภาษีเยอะ อันช่วงนี้แม่อิ๋วปลูกไม้ป่านะคะทำเป็นซุ้ม ตอนนี้เริ่มโตแล้ว วันนี้แม่อิ๋วก็เอาประสบการณ์เกี่ยวกับ การทำ YouTube ของแม่อิ๋วแม่อิ๋วมี งานประจำทำด้วยค่ะ ทำไปทำสวนด้วยงานประจำด้วย แล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วย ต้องใช้เวลาในการทำ ช่องให้ผ่านเกณฑ์หน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ถ้าเราตั้งใจที่จะทำ ก็ต้องทำได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้เหมือนแม่อิ๋วเริ่มทำช่องใหม่ค่ะ เพราะว่า ยอดคนดูของแม่อิ๋วก็จะหายไป เนื่องจากเราไม่ได้ทำงานมาเป็นปี แม่อิ๋วก็ต้องสู้ๆเหมือนกันค่ะ เหมือนเริ่มต้นใหม่กับคนที่เริ่มทำคลิปใหม่เลย มาสู้ด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ต้นนี้เป็นมะค่าโมง กำลังแตกยอด เป็นซุ้มนะคะ และพบกับแม่อิ๋วใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ